สำหรับเพลงนี้ไม่มันก็ไม่ถึงกับแหบนะ
ใช่
แต่เป็น signature signature แปลว่าอะไรลายเซ็น
อ่า ลายเซ็น
signature ก็แปลว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่โดดเด่นสำหรับอ่ะเอ่อร้านนี้อะไรคืออาหารจาน
ใช่ อ่า
signature อาหารจานเด่นอย่างเงี้ยหรือว่า signature ของคุณคืออะไร
ค่ะ
หน้าตาผิวพรรณผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้ของดิฉันก็
<laughs> อะไรคะ
ขี้คุย
อ่า
ไม่น่าจะเป็น signature นะ
ไม่น่าจะได้
โอ้ยอะไรประมาณนี้นะ พอ get นะ that's something เพราะเราเห็นใช้กันบ่อยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คำว่า
โดยเฉพาะเวลาไปร้านอาหาร
อ่า
อ่ามักจะถามว่าร้านนี้มี signature อะไรบ้างอืม
อ่าอ่าฮะอ่าฮะแล้วก็อ่านออกเสียงเป็น signature signature โอเค
อืม
signature signature อ่าอาหารจานเด่น อาหารจานที่คนสั่งกัน เยอะๆค่ะ เอาละคราวนี้เนี่ยเราเข้าสู่เพลงนี้กันเลย For Your Babies นะคะ เป็นเพลงที่ขับร้องโดยวงที่มีชื่อว่า Simply Red
อืม
Red นะคะ ก็คืออสีแดง red แบบเรียบๆง่ายๆ
ค่ะ
แบบ red แบบว่า อาจจะไม่ได้ฉูดฉาด Simply red Simply red หวังว่าคงไม่
อืม
simply angry โกรธอะไรประมาณนี้นะ Simply red. Um, they had lots and lots of songs actually that was released. They are a British-based band and um, they've been around for a long, long, long time. แล้วเพลงนี้ For Your Babies เนี่ยนะคะ ติดอันดับ สิบ ด้วยในชาร์ตของฝั่งอังกฤษเขาเขาร้องว่า
อืม
You've got that look again, the one I hoped I had when I was a lad. Excuse me, clear my throat first. You've got that look again. คุณมีสีหน้าแบบนั้นอีกแล้ว สีหน้าที่ผมอยากจะมีตอนที่ผมหนุ่มๆคำว่า
อืม
lad L A D lad แปลว่าจะเป็นน้องผู้ชายก็ได้ หรือว่าเด็กคือยังไม่ยังไม่สู่วัยรุ่นอะวัยก่อนนั้นนะคะ
อื
ก็คือ
ม
that's a lad เป็นผู้ชายนะคะ
ค่ะ
You've got that look again คือ look เนี่ยไม่ได้แปลว่ามองอย่างเดียวนะ look นี้เนี่ยเป็นคำนามที่แปลว่าสีหน้านั้น
อื
that look คืออาจจะเป็น
ม
that look ที่แบบเฮ้ย คุณไปทำอะไรผิดมาเหรอเบเนเดกทำไมมีสีหน้าแบบนั้นมีรอยยิ้มอมยิ้มอย่างนั้นมันมีอะไรที่แบบว่า
อืม
something wrong something wrong อย่างนี้ใช่ไหมคะ um, so there you go. You've got that look again, the one I hoped I had when I was a lad. เป็นเป็นสีหน้าเดียวกันกับที่ตอนสมัยผมเนี่ยยังแบบเด็กๆหนุ่มๆอยู่อ่ะผมก็อยากจะคือผมผมอยากจะมีรอยหน้ารอยใบหน้า
อืม
สีหน้าแบบนั้นที่คุณมีอยู่ณตอนนี้
อืม
Your face is just beaming อ่าแล้วมันเป็นสีหน้าอะไร สีหน้าที่ beaming if you're beaming ก็คือยิ้มฉีกแบบว่ายิ้มกว้างยิ้มแบบว่าแบบมีความสุขสุดๆเลย
อืมยิ้มกว้างๆอืม
To beam is like you're so so happy B E A M like a kid in a candy store มีน้องนะคะถูกปล่อยอยู่ในร้านขนม
อืม
ร้านลูกกวาดโอ้โหก็แบบว่าโอ้ยกินอันนี้กินอันนี้อยากกินไปหมด
หน้าแบบตื่นเต้นตลอดเวลา
ดีใจสุดๆ
อืม
Your smile got me boasting my pulse roller coasting coastering not coasting <laughs> roller coastering You've, your smile got me boasting ก็คือรอยยิ้มของคุณทำให้ผมแบบว่าเหมือนกับแบบว่าโอ้อวดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมันต้องมีแบบมีอะไรดีนะจะรู้อยากรู้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันไม่บอกอะไร
อืม อืม
อาจจะแบบว่าโอ้อวดไป to boast นะ
ค่ะ
B O A S T เหมือนกันแบบว่าประกาศให้รับทราบให้รู้ไว้นะคะในในเชิงแบบว่าโอ้อวด pulse ก็คือชีพจร
อื
P
ม
U L S E P U L S E อย่างเช่นวีดวิวผู้หญิงเดินมาสวยจังเลย ปิ๊ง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 
อืม
love at first sight โอ้ยแล้วเธอก็เดินมาฝั่งนี้ด้วยหัวใจเต้นตุบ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 
อืม
That's your heart racing or your pulse racing ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ pulse เนี่ยชีพจรนี่เหมือนแบบว่าเล่นในนี้เลยอะ roller coaster รถไฟเหาะ
อ่า
อือหือ roller coaster สะกด R O L L E R แล้วก็คำว่า C O A S T E R roller coaster อือหือ Anyway, the four winds that blow, they're gonna send me sailing home to you. ลมมาจากสี่ทิศทาง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเอ่อลมจะ เอ่อเป่าไปทิศไหนเขาไม่เป่าสิภาษาอังกฤษเออภาษาอังกฤษมัน
พัด พัด
blow the wind blows มันก็เลยเป่าไปเลย พัดแปลตรงตัวลมมันจะมันพัดไปทิศไหนเนี่ย north south east west เนี่ยนะคะ
อ่า
เอ่อ ไอเอ่อ เรือลำเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะยังไงก็จะกลับบ้านไปหาคุณนั่นแหละ
อืม
so they're gonna send me sailing home to you อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะคะเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้นั่งเรือหรอก
ค่ะ
แต่ว่าเปรียบเทียบกันว่าโอเค ลมมันอาจจะมาจากทิศทางเหนือแต่ฉันอยู่ใต้อย่างเงี้ยคุณอยู่ใต้นะคะ ก็คือว่านั่นแหละ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคเรื่องลม ฉันก็จะกลับไปหาคุณเนี่ยแหละ Or I'll fly with the force of a rainbow. The dream of gold will be waiting in your eyes. อันนี้ก็พูดถึงเปรียบเทียบนะคะ เป็นสิ่งดีๆ ว่าโอเค ถ้าลมมันไปทิศนู้นทิศนี้นะคะ อาจจะไม่ได้นั่งเรือ ผมอาจจะแบบว่าบินต้านลมไปก็ได้นะคะ โดยการใช้พลังของสายรุ้ง
อื
มีไหมพลังของสายรุ้ง
ม <chuckles>
The force of a rainbow คือพูดให้มันเปรียบเทียบอะให้มันดูสดใส ดู happy ดูขั้วบวกไว้
ค่ะ
เพราะ rainbow เนี่ยถึงแม้ว่าฝนมันตกมันก็มีแดดออกใช่ไหมล่ะ
ใช
มันก็มีความดีอยู่บ้าง
่
ซึ่งสายรุ้งเราเห็นแล้วเนี่ยมักจะทำให้เรามีรอยยิ้มมีความสุขค่ะ
ใช่
แล้วก็ฝันฝันถึงทองฝันฝันถึงสิ่งดีๆนะคะ
อืม
มันก็รออยู่ในสายตาของคุณ You know I do most anything you want. ไอ้คำว่า I'll do most anything you want โอเค ก็คือ ผมจะทำให้คุณเกือบหมดทุกทุกอย่าง
อืม
มันก็จะมีบางสิ่งที่บางอย่างที่จะไม่ทำนะคะ แต่แทบจะหมดทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คุณหมดเลยนะคะ Hey, I try to give you everything you need. ผมก็พยายามนะที่จะให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลย I can see that it gets to you. I don't believe in many things, but in you I do. ก็คือผมไม่ค่อยเชื่อในหลาย ๆ อย่างนะ ก็คือว่า ผมเนี่ยเชื่อคนไม่ง่ายสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะไม่เชื่อในนู่นในนู่นนี่นี่นี่แต่ผมเชื่อในตัวคุณ
อืม
I don't believe in many things แล้วที่เขาไม่เชื่อในหลาย ๆ สิ่งไม่ได้ระบุนะไม่ใช่ว่าไม่ได้เชื่อในศาสนาไม่ได้ไม่เชื่อในนู่นในนี่แต่เขาแค่เปรียบเทียบว่าโอเคเขาไม่ได้เป็นคนที่หลงเชื่อใครง่าย แต่ว่าผมเชื่อในตัวคุณ
อืม
But in you I do. Her faith is amazing. The pain that she goes through contained in the hope for you. Your whole world has changed. The years spent before seem more cloudy than blue. Okay. ความเชื่อมั่น ความศรัทธาในสิ่งที่ในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เธอมีอยู่เนี่ยโอ้โหมันสุดยอดจริง ๆ มันถือว่า amazing จริง ๆ ถึงแม้ว่าเธอจะแบบว่าเผชิญกับความเจ็บปวดปวดร้าวเนี่ยนะคะ เขาก็พยายามที่จะรับมือมันอยู่ She's contained it ก็คือเอามันอยู่อะนะคะ
อืม
um, your whole world has changed โลกของคุณทั้งใบเนี่ยมันก็มีความเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ The years spent before seem more cloudy than blue ก็คือมาดูคำว่า cloudy cloudy มันหมองมนนะ มันมี
อืม
ก้อนเมฆมาบังนู่นบังนี่ แล้วก็มีคำว่า blue blue นี่โศกเศร้า ก็คือว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันดูว่าเออ มันอาจจะแบบว่าดูก้อนเมฆเยอะนะ แต่ไม่ถึงกับแบบโศกเศร้าวิกฤตมากมายขนาดนั้นนะคะ
อืม
It's cloudy, cloudier than blue. In many ways, your baby's controlling when you haven't laid down for days. For the poor, no time to be thinking. They're too busy finding ways. Okay. ก็ baby นี้เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแปลว่าลูกลูกหรือว่าจะแปลว่าอะไรได้นะคะ ในแง่นี้แต่ว่า
อืม
baby เนี่ยจะแปลว่าแฟน เรียกว่า baby ที่รักอย่างนี้ก็ได้นะคะเอ่อไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่า darling อย่างเดียวเนี่ยคำว่า baby sweetheart อย่างนี้มันก็ได้หมดเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าลักษณะนี้อาจจะแปลว่าเด็กทารกก็ได
อื้ม
เพราะว่า เอ่ออยู่ไม่ได้นอนมาหลายหลายวัน
อืม
เพราะว่าแบบว่าเลี้ยงลูกอยู่เป็นลักษณะอย่างนั้นก็ตีความได้เช่นเดียวกัน แล้วมาพูดถึงคนที่ ดิ้นรนกับชีวิตยากจนนะคะ the poor P O O R no time to be thinking ไม่มีเวลาคิดนู่นคิดนี่หนักมากมายแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่า they're too busy finding ways มัวแต่ว่า ยุ่งกับการหาทางที่จะเอาตัวเองเออ
อืม อยู่รอดอืม
มีชีวิต อยู่รอดไปวันๆนะคะ You know I do most anything you want. Hey, I try to give you everything you need. I'll see that it gets to you. I don't believe in many things, but in you I do. ประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง For Your Babies ชื่อเพลงอาจจะไม่คุ้น
อืม
แต่เมื่อได้ยินเพลงแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็อ๋อเพลงนี
เคยได้ยินอืม
้ ใช่นะอ๋อ เสียงนี้เป็นเสียงของ Mick Hucknall Mick Hucknall ของวง Simply Red. They're from Manchester United and they have been around since nineteen eighty-five. They took a break in two thousand ten and they're actually active once again beginning twenty fifteen. ก็คือ ก่อตั้งวงมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า
อืม
นะคะ รู้สึกว่าสมัยนู้นน่ะอยู่อังกฤษพอดีก็เลยรู้จักวงนี้
ค่ะ
แล้วก็โตมากับเพลงของหนุ่มเนี่ย มิกฮักโนเสียงนี้กับวงนี้ Simply Red แล้วก็วงแตกตอนปี สองพันสิบ แล้วก็มารวมตัวกันใหม่นะคะ
อืม
ปี สองพันสิบห้า โอ้สมาชิกหลากหลายเยอะแยะเลยนะคะ น่าจะมีคนที่เป็นญี่ปุ่นด้วยชื่อเคนจิซูซูกิ
อืม
Mick Hucknall, Ian Kirkham, Steve Lewinson, Kenji Suzuki, Kevin Robinson, Dave Clayton, Roman Roth
อืม
นั่นก็คือสมาชิกนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลย They've sold more than fifty million albums since the mid nineteen eighties. Yeah, and um, Mick Hucknall, he is the lead singer and songwriter. เป็นเอ่อ lead ของวงนะคะ เป็นนักร้องนำแล้วก็เป็นคนเขียนเนื้อเพลงซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ก็บอกว่าโอเค วงไม่มีละปี สองพันสิบ
อืม
อืม อืม โอเค
แล้วก็มารวมกันสองพันสิบห้าใช่ไหมที่เขาแสดงคอนเสิร์ต
ใช่ ถูกต้องนะคะ
อืม
แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ย ได้รับรางวัลด้วยนะ Brit Awards เป็นวง
อืม
ใหม่เอ่อ Best British Group วงใหม่ ดี ดี best ก็ดีที่สุดใช่ไหม
อืม
British ก็คือจากอังกฤษเนี่ย best British group วงเอ่อมาจากเกาะอังกฤษที่ดีที่สุดประจำปี ประมาณนั้นไป Okay, so that is Mick Hucknall and his band Simply Red and that song um, For Your Babies. Okay, เอาล่ะ But nobody's dying because it's a happy Sunday. And I do wish you have a very, very happy Sunday and that you are super fully charged for a happy working day tomorrow, which is a Monday. แล้วหวังว่าทุกๆ คนคงมีความสุขกับการทำงานเหมือนพนักงานที่เคยติดคุกมาที่ร้านอาหาร Edwin's ที่
ใช่
Cleveland, Ohio
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามฟังรายการของเราในสัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ